นักเรียนนะเนี่ย อ่ะ ตั้งใจทำลูก เร็วๆ เนี่ย ดูซิ ให้ป๊าป๊าดูเนาะ เดี๋ยวป๊าป๊ากับมาม่าส่งขนมมาให้นะ เก่งจังเลย ปิดเทอมก็ทำการบ้าน เอาเร็วๆ ทำดีเร็วๆ กินขนมไหมเนี่ย ไหนดูซิ Insect.
Insect.
I
N
N
N
S E C
T
T. อ้าว Paint, paint, paint the color. อ้าว Which color? เอาสีอะไรคะ
ต้นเอาสีดำ
เอาสีดำเหรอ
สีดำอะ
โอ้ แมลงอะไรสีดำจะมองเห็นไหมเนี่ย
มาจับมองไม่เห็นอะ ตัดตาใหญ่ๆ ดอน
ดูสิ ดูนักเรียนทำการบ้านหน่อยสิคะป๊าป๊า
ไม่ต้องดูนะ
ไม่ต้องดูนะ ยังไงกลับมาจากโรงเรียนก็ต้องทำการบ้านสิคะ น้องพีอ่ะน่ารักอยู่แล้วหลานนะ ให้ป๊าป๊ากับมาม่าดูก่อนเนาะ โอ้โห insect.
Insect.
Insect อะไรสีดำปี๋เลย black. Oh my God. Look at ice cream. Look at ice cream. You see ice cream. เอาเร็ว I C E C R E A M. Ice cream. Great.